ถ้าเห็นทุกข์ชัดเจน สมุทัยหรือเหตุแห่งทุกข์เกิดไม่ได้ เกิดไม่ได้เลยเพราะมันไม่มีอะไร มีแต่ของเกิดของดับไม่มีตัวไม่มีตน เหตุแห่งทุกข์ก็เกิดดับเหมือนกัน มันก็ไม่มี เมื่อทุกข์ดับมันก็เป็นนิโรธ นิโรธทำให้แจ้งนั่นแหละก็คือต้องปฏิบัติจนมันเห็นแจ้งขึ้นมา มรรคก็เจริญให้ยิ่งการที่มารู้ทุกข์รู้สมุทัย รู้นิโรธนี่แหละ คือมรรค ก็คือวนเวียนอยู่ในการปฏิบัติของเรานี้ สำคัญตรงที่ว่า เอาจริงไหม พระพุทธเจ้าบอกว่า ทางมันมีอยู่แล้วทางก็คือนี่แหละที่เราพูดกันอยู่นี่คือทาง จุดหมายปลายทางก็มีอยู่แล้วก็คือความพ้นทุกข์ ผู้เดินทาง หามีไม่ คือไม่มี มันไม่มีเพราะกำลังมันพอมันถึงจะรู้ว่าแท้จริงไม่ได้มีเราเลย มันมีแค่ผู้รู้สิ่งถูกรู้แล้วสุดท้ายก็ไม่มีอะไรเป็นอะไร ไม่มีอะไรเป็นอะไรนี่แหละ ในความรู้สึกของเรานะว่าคือนิพพาน ไม่มีอะไรเป็นอะไร ก็ไม่ต้องไปอธิบายอะไรเพราะว่ามันไม่มีอะไรเป็นอะไรอยู่แล้ว มันไปจบตรงนั้น